ตลอดระยะเวลา ห้าสิบเจ็ด ปี เรายืนหยัดเคียงข้างครูระยอง ด้วยความเชื่อว่า ความมั่นคงทางการเงินคือรากฐานสำคัญของคุณภาพชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระยอง จำกัด เติบโตมาพร้อมกับครูทุกคน ด้วยความรับผิดชอบ โปร่งใส และตั้งใจจริงในทุกการตัดสินใจเพื่อสมาชิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สี่สิบห้าทับสอง ยังคงสานต่อภารกิจสำคัญ บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล พร้อมพัฒนานวัตกรรมบริการที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ เพราะสมาชิกทุกคนคือศูนย์กลางของการพัฒนา เราเชื่อว่าการทำงานอย่างรอบคอบมีมาตรฐาน จะสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นให้ยืนยาวต่อไป จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สหกรณ์ยังคงก้าวเดินด้วยความมุ่งมั่น เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของครูทุกคน และความมั่นคงที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระยอง จำกัด ห้าสิบเจ็ด ปี เติบโตด้วยความมั่นคง ก้าวต่อไปด้วยความยั่งยืน